ยังตัดไม้ไม่เสร็จนะคะ อาจจะมีเสียงดังแทรกในคลิปเป็นระยะระยะนะคะ หลายคนน่าจะสงสัยเนาะว่าทำไมอิ๋วถึงไม่แนะนำให้รองก้นหลุมไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยตอนที่เราปลูกกล้าหมาก ซึ่งมันอาจจะต่างกับตำราอื่น อาจจะต่างกับที่เราเคยไปอ่านใน Google ต้นหมากที่เราเพาะไว้จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆดูตรงลูกหมากไว้ก่อนนะ อิ๋วเคยทดลองนะคะ เราเอาปุ๋ยใส่รองก้นหลุมด้วย แล้วก็เราปลูกกล้าหมากแบบ ปลูกปุ๊บเราก็โรยปุ๋ยไปด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงฟื้น เทียบกับที่เราไม่รองอะไรเลย ไม่รองก้นหลุมไม่ใส่ปุ๋ย ต้นที่ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่รองก้นหลุม ยอดตั้งเร็วกว่าเดิม ถ้ารดน้ำสม่ำเสมอนะคะ ต้นที่เราปลูกก็ฟื้นเลย แล้วเราก็แนะนำลูกค้าไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งผลที่ได้ลูกค้าที่ทำแบบที่เราบอกให้ผลดีเหมือนที่บอกไปเลยค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรอ่าให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ สังเกตนะว่าในลูกเนี้ย ต้นหมากนะคะ มันจะออกมากับลูกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วลูกหมากนะคะ ในเนี้ยมันมีจาว มันมีลูกข้างในอยู่ข้างในนะคะ กำลังแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ลูกหมากข้างในนะคะ คือแหล่งอาหารต้นหมากนะคะ จะได้รับสารอาหารจากลูก ก็คือในนี้เนื้อในของหมากนี้นะคะ แล้วพอเราลงดินไปประมาณหกเดือนนะคะ ลูกหมากนะคะ ลูกข้างในเนี้ยย่อยสลายหายไป แล้วก็จะเหลือแต่ราก นั่นหมายถึงลูกหมากตัวเนี้ยเป็นเหมือนแหล่งเก็บอาหาร ถึงหมากจะ ไม่ได้ปุ๋ยนะคะ แต่ถ้าเขาได้น้ำเนี่ย เขาก็โตได้ แล้วเขาก็มีแร่ธาตุสารอาหารจากลูกที่อยู่ข้างในนี้เองค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะว่าหมากได้รับ สารอาหารเพียงพอแล้วกับลูกตรงนี้นะคะทำไมหมากถึงตายยากทำไมหมากถึงทน ก็เพราะว่าเขามีลูก เขามีลูกหมากนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยเลี้ยงต้นเอาไว้ แล้วเปลือกหมากตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือนที่เก็บความชื้น ที่รักษาที่ห่อหุ้ม ให้รากแข็งแรงสมบูรณ์ หมากนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะคะสิบวัน ก็ไม่ตายก็ยังปลูกได้ เพราะว่า เขาถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกแล้วข้างในก็มีเหมือนเป็นแหล่งอาหารอีกนะคะ เก็บความชื้นได้นาน แล้วก็มีสารอาหารในตัว เพราะฉะนั้นน่ะ หมากไม่ตายค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ต้องให้ปุ๋ย ไม่ต้องรองก้นหลุมก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจะไม่เห็นข้อมูลตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีที่ไหน อันนี้เกิดจากการศึกษาแล้วก็ลงมือทำนะคะ ทดลองด้วยตัวเองอะค่ะ เราทำเองแล้วเราก็แนะนำลูกค้า ซึ่งทุกคนได้ผลดีมากและที่สำคัญนะคะ มันประหยัดต้นทุนมาก ประหยัดทั้งต้นทุน ประหยัดทั้งแรงงานนะคะ แล้วพอหลังจากหกเดือนนะคะ หลังจากที่เราเอากล้าหมากลงดิน ผ่านไปหกเดือน เราถึงให้ปุ๋ย เพราะว่าลูกนะคะ มันย่อยสลายแล้ว แล้วมันก็มีแต่ราก มันไม่มีอาหารในลูกแล้ว เราก็เพิ่มอาหารให้มันโดยการให้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ อยากให้เน้นในเรื่องของน้ำมากกว่า ที่อยากให้เน้นนะคะ ก็อยากให้เน้นในเรื่องของน้ำมากกว่า ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามทิ้งไว้ได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ